เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมแล้วตอนนี้คุณมาอยู่กับ Content Warning ตอนที่1แล้ววันนี้เราจะไปสำรวจโลกดำกันวันนี้เรามาอยู่กับน้องโฟตอนกับน้องฟิล ได้เวลาสำรวจ เอาล่ะพอไปยัง เฮ้ยเดี๋ยวไฟจะหมดไอ้เหี้ยเดี๋ยวไฟมันจะดับ
แล้วพี่ผมต้องขวาพี่ผมต้องขวาเป้าขวาเป้า
เอาแล้วเป็นเหี้ยอะไรกูยังไม่อัดไอ้สัส โอ้ยเริ่มเกได้เลยน้องไป let's go บอกไว้ก่อนนะครับว่า
ไม่ลีจริงด้วย
เอาเฮ้ยมาตามกูมาเลยเฮ้ย ไปเข้าไปในนั้นเข้าไปในนั้นเข้าไปสำรวจไปหาผีกันดีกว่า
เดี๋ยวกดกล้องบอกให้
stamina กาด
โอ้ย
พี่
มึงเปิดเสียงเหี้ยอะไรของมึง
อะไรพี่พี่ตกใจอะไร
ไอ้เหี้ยเสียงเบสดังชิบหายไอ้เหี้ยไฟเหี้ยอะไรเนี่ย
พี่บอกให้ผมพูดยิ้มก็พูดอย่างนี้เลย
ไปด้วยนะ กระโดดรัวๆไอ้เฟล ไอ้เฟล ไอ้เหี้ยมีคนติด เออดันมาออกมาดันมาออกมาฟิว ดันมาออกมาดันออกมาช่วยมัน ช่วยมัน ช่วยมันฟิว ถ้าเจอโครงกระดูกก็บอกพี่ได้ เอ้ยเจอเครื่องปั่น
ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว
ฟิว อันนี้คืออะไรวะ เฮ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยกูด้วยหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยไปหาไอ้เหี้ยทำอะไรสักอย่างหนึ่ง มันมีเวลาหนึ่งนาที ใส่รหัสเหรอ โอ้ยกูจะตายแล้ว กูจะตายแล้วโอ้ โอ้ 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 กูจะตายแล้วกูจะตาย เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยกูโดนอะไรเนี่ยช่วยกูด้วย โอ้ โอ้ย
ช่วยกันกูอาจจะเป็นไม่ก่อน
โอ้ ยกูตายแล้วเหรอไม่จริง
ไม่นะพี่ชายเอากล้องมาฟิลแล้วเราจะกลับบ้านกัน
เอาไอ้สัตว์
ไปกลับบ้านนะ
เราไม่เห็นตัวอะไรเลยเหรอไม่อยู่ข้างหน้ากูเลยไม่เห็นเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮีย
เพราะว่าตอนไม่เห็นตัวอะไรแล้ว
ตัวเฮียอะไรเมื่อกี้ตัวอะไรวะพี่ชินเมื่อกี้ตัวอะไรดำๆอ่ะ
กูไม่รู้
สปอร์ตจากหน้ากูเลยพี่
เอามันไม่รีบกลับอ่ะมันไม่กลับอ่ะ
เอาไอ้ชี้นี่ใจหาเขา เอากลับ
ขอโทษ
เราได้คอนเทนต์แล้วกลับสิฟ้า
อะไรเนี่ย
เขาตายหากันหมดแล้วไอ้เหี้ย
นั่นไงศพกูนี่
<laughs> เดี๋ยวกูบอกมันก่อน
กลับ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เสียงติ้งหนึ่ง
ไอ้เหี้ยพี่ที่จะออกมาก็คือต้องใส่ตัวโน้ตให้ถูกอ่ะผมหาตัวโน้ตไม่ถูก
เฮ้ยกูโดนสู้อะไรเมื่อกี้ ปิดประตูดิโง่ เออมันได้ยินกู เย้อิสระภาพว้าว เฮ้ยไหวหรือเปล่าหำไหนกล้องอ่ะ ไอ้เหี้ยเสียงเกมหายอ่ะ นะครับ ใส่เลยครับ ใส่ไม่เป็น ใส่ยังไง ปิดปูดปิดปูดปิดปูด จอง เอาล่ะทุกคนนั่งดูเงียบๆเราจะลงสปกรูปดูซิว่าจะลงกี่คนทุยได้คนดูกี่คน แล้วก็ได้ตังค์กี่บาท เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมแล้วตอนนี้คุณมาอยู่กับ
นับไปด้วยเหรอ
Content Warning
โอ้โหเหี้ยกูเกินกูเกิน
ตอนที่หนึ่งแล้ววันนี้เราจะไปสำรวจโลกดำกัน
สวยเฮียเลย
วันนี้เรามาอยู่กับน้องโฟตอนกับน้องฟิล ได้เวลาสำรวจเริ่มเกมได้เลยน้องไป let's go บอกไว้ก่อนนะครับว่า เอาเฮ้ยมาตามกูมาเลยเฮ้ย ไปเข้าไปในนั้นเข้าไปในนั้นเข้าไปสำรวจไปหาผีกันดีกว่า มึงเปิดเสียงเหี้ยเหรอ ไปด้วยนะ กูได้คอนเทนต์เอาเฮ้ย ไม่จริงกระโดด ไอ้เหี้ยมีคนติด นำออกมาดันออกมาช่วยมัน ช่วยมัน ช่วยมันฟิว อีกขาที่จะออกแล้วอีกขาที่จะออกแล้ว โอ้ยได้แล้วว่ะได้แล้วว่ะเฮ้ยเจอ เครื่อง ช่วยด้วยช่วยกูด้วยหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยไปหาไอ้เหี้ยทำอะไรสักอย่างนึงมีเวลาหนึ่งนาที
เฮียเลย
กูจะตายแล้วกูจะตาย เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้กูโดนอะไรเนี่ยช่วยกูด้วย โอ้ย เฮ้ยทำไมมัน dark จังวะ เอาฟิว
แค่นี้เหรอ
มึงเห็นไหมตอนกล้องอ่ะก็ไม่มีเสียงกูแล้วคือกูตุยไปแล้วไงก็นั่นแหละครับเอาเป็นว่า <coughs> กล้องก็ปล่อยไว้มานี่ก่อนมานี่ก่อนไปนอนไปนอนทุกคนเราถ่ายกันเหนื่อยแล้วเราต้องไปนอนกัน
มึงเดี๋ยวกูตีก็ได้
มา อันนี้แค่3 วันเองเป้าหมายเราคือ 3,000 วิวนะ ไปเถอะนอน
ผ่านนอนไปไงบ้างวะ
อู้ยะอู้ยะอู้ เย้เช้าอรุณสวัสดิ์ผ่านไปแล้วครับวันแรกได้เงินมา200เฮ้ยนี่ไงเราได้เงินแล้วน้อง เดี๋ยวพี่เอากล่องเหมือนเดิม
200 เหรอแต่สิ่งที่เราต้องการราคาเท่าไหร่
เอาเชี่ยไฟฉายเราต้องซื้อว่ะไอ้เชี่ย เนี่ย flashlight เนี่ย2 อันโอ้แล้วมันจะดันกูทำเหี้ยอะไร เฮ้ย มาแล้ววะ
ใช่
โอเค ซื้ออะไรอีกดี
เราจะซื้อไอ้ราคา 1,000 เลย
เฮ้ยบูมิกเฮ้ยนี่ไง เฮ้ย ใครจะรับหน้าที่เป็นคนถือไมค์ ฮัลโหลได้เทสเสียงได้ยินปะเอาละครับและนี่ก็คือการถ่ายรอบที่2ของวันที่2นะคะ
คน
เฮ้ย เปิดประตู เอาละครับวันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วดูซิว่าเราจะเจออะไรกันแน่ โอ้ดูเหมือนว่าเราย้ายยานมาตรงนี้มาใกล้ๆเลยนะทีเดียวเชียว ซึ่งรอบแรกเราก็ไปได้ไม่ถึงไหนสักเท่าไหร่เลย
มือ <laughs>
เดี๋ยว กูได้ยินเสียง
อะไร อะไร
พี่ได้ยินเสียงปะ
ไอ้เหี้ยทำกูตกใจ
เชี่ยเราได้ยินเสียงครับคุณผู้ชม ได้ยินเสียงครับเสียงมันดัง เสียงมันสาด ลงมาเลย ไปหาคอนเทนต์เร็วคนหนึ่งเปิดไฟฉายครับ ไปทางนี้ไหมไปทางนี้ไหม นำหน้านี่น้องเดี๋ยวพี่เป็นคนถ่าย นะครับตอนนี้ก็เข้าไปข้างในแล้ว หวังว่าจะไม่เหมือนรอบก่อนนะ
ผมเยอะที่
เจอตัวอะไรก็บอกพี่นะพี่พร้อมถ่ายหมดน้อง น้องรัก
ที่ถ่ายตัวตลกนั่นแหละ นั่นแหละตัวประหลาด
ต้องจำทางกลับด้วยนะเว้ย
ไม่ผมไม่ชอบอ่ะพี่เปลี่ยนอ่ะผมคือโปรดแมน
ตามไปฟิวไป ฟิวว่าแต่เราจะไปไหนกันแน่วะ อ๋อระวังข้างบนนะมันจะเหมือนจะมีตัวอะไรอยู่ข้างบนด้วยระวัง
โอ้โหแทงน้ำเหรอ
ระวังโดนสวบนะน้อง อะไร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  เฮ้ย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  อะไรอะ ตัวอะไรอะ
ไอ
ไอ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  ไอไออะ อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตาม เรา
เดี๋ยวเราต้องจ้อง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  จริงด้วย
ใช่มึงจ้องไว้ ไอ้ฟิวอยู่ไหน
อยู่ไหนไอ้ฟิวเดียวไปแล้วเดินไปแล้ว
เอาอยู่ข้างบน ขึ้นไปข้างบนก่อนขึ้นไปข้างบน
โอ้โหไกลมากไกลมาก
มาวิ่งมาวิ่งมา พี่หมออยู่ มาขึ้นมาขึ้นมา ไปเลยสุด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  โอ้
เสียงตามมา
เหี้ย มันตามมาเหรอ ไหน
ดูดิ
ไม่มี ไม่งั้น อ๋อเนื่องจากว่าสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างจะคับขันนะครับผมจะบอกได้ว่าตอนนี้ไม่ปลอดภัยเลยทีเดียวเชียวเอาเป็นว่าเราจะสำรวจรอบข้างแล้วกัน <laughs> น้อง เราไปทางนี้ดีกว่า ทางนี้ทางนี้ทางนี้ มันรีบอะไรบัดวะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโดนตัวเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้ใช่ ไอ้เหี้ยโตพอมึงก็มันเป็นควายอะไรสัส วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ยกูเหนื่อยจาน กูเหนื่อย เออ ใช่ ใช่ เอ้ยถึงบ้านแล้ว ตัดต่อเก รอเลยครับ บอลลูนสปอร์ต สปอร์ตอัพเลยไปดิ ฮัลโหลฮัลโหลได้เทสเสียงได้ยินปะ โอเคโอเคโอเค เอาละครับและนี่ก็คือการถ่ายรอบที่2ของวันที่2นะครับ เอ้ย เปิดประตู
เนี่ยถ่ายแค่นี้ก็เอาแล้ว
เอาละพวกเราพร้อมแล้วไปเลยดีกว่าเอาละครับวันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วดูซิว่าเราจะเจออะไรกันแน่ โอ้ดูเหมือนว่าเราย้ายยานมาตรงนี้มาใกล้ๆเลยนะทีเดียวเชียว ซึ่งรอบแรกเราก็ไปได้ไม่ถึงไหนสักเท่าไหร่เลย เชี่ยเราได้ยินเสียงครับคุณผู้ชมเราได้ยินเสียงครับเสียงมันดัง เสียงมันสาด
โอ้ยเหี้ย
ลงมาเลย
ว้าวสรวิทย์นาคสังวิลีคัมบี้สัตว์
ครับตอนนี้ก็เข้ามาข้างในแล้ว หวังว่าจะไม่เหมือนรอบก่อนนะ
ไม่คอมเมนต์เรียกคอมเมนต์
อะไร
อ๋อไม่ได้คำเด็ด
เฮ้ ย
มันแปลว่าอะไรวะ
อะไรอะ ตัวอะไรอะ ไอ อะ
เดี๋ยวค่อยไป
อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมัน อ๋อเนื่องจากว่าสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างจะคับขันนะครับผมจะบอกได้ว่าตอนนี้ไม่ปลอดภัยเลยทีเดียวเชียวเอาเป็นว่าเราจะสำรวจรอบข้างแล้วกัน โอ้ยโอ้ยโดนตัวเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้ใช่ไอ้เหี้ยโตพอมึงก็มันเป็นควายโอ้ยกูเหนื่อยจาน กูเหนื่อย
แต่แล้วมันบอกไม่โดน
ใช่ ใช่ เอ้ยในที่สุดเราก็ได้แล้ว3,000 วิวนะคุณผู้ชมเอาตรงๆตอนนี้พวกเราอยู่ในสถานที่ไม่ค่อยที่จะอำนวยการถ่ายคลิปสักเท่าไหร่เพราะว่าก็เสียงอาจจะรบกวนแล้วบ้างก็ไม่เป็นไรหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะมีอะไรจะพูดไหมแอสกับผม แล้วก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกัน part ต่อไปรู้สึกว่าจะน่ากลัวหรือเปล่า